มันยังแบบว่า ทำเป็นปกติ เดี๋ยว พี่จะให้ทางมอน สองถึงสามนาทีอ่ะให้มันกรอบตรงนี้ก่อน เพราะถ้าขึ้นตอนนี้มันจะกลายเป็นหมูเหนียว แต่หนังอะสวยแล้ว มันยังแบบว่ามีบางจุดที่ยังไม่ไม่ไม่โดนน้ำมันเต็มที่ แต่ถ้าเราไม่เอามันเหล็กนะตรงนี้ เราสับน้ำมันมันจะแตก
มันน่าจะจานมันสั้นไป
เพราะว่าช่วงนี้มันช่วง
ไอ้ไก่เกียร์ถามเจ้าแล้วกระเทียมมาบ่เอามาเอามาอยู่ครับเจ๊ โอ้ย
น้อยครับสามสิบนาที
พอเสร็จจากหมูยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวต่อมาดูกัน
รถมาคุมข้างในครับเขาเลย สองคนสองคน ได้ได้
ไม่มีอากาศมันเปลี่ยนมันไม่มีหรอก
บอกร้านหน่อไม้ฝรั่งไม่มีครับ